The Master Coach Academy อยู่ที่ลับสุดยอด วาร์ปโค้ชสไตล์ครูสจิตธรรมเพ็ญสุข รีวิวเชิงลึก เทคนิคจิตเร็วกว่าแสงเหนือแรงดึงดูดโลกของการฝึกจิตในยุคนี้ไม่ใช่แค่การนั่งรอแล้วให้นั่งสมาธิแล้วรอให้ชีวิตดีขึ้นอีกต่อไป มันคือการอัปโหลดโปรแกรมภายในแล้ววาร์ปตัวเองข้ามกรอบความเป็นไปได้ที่เคยถูกฝังมา ครูสจิตธรรมเพ็ญสุข The และ The Master Coach Academy นำเสนอกรอบการฝึกที่ชัดเจน ฝังชิปพลังใหม่จูนจิตคลื่นให้กลายเป็น จี พี ยู ของจิตประมวลผลข้อมูลความเป็นไปได้และการตั้งโปรแกรมตัวตนได้รวดเร็วและทรงพลังยิ่งขึ้น แนวคิดสำคัญสรุปเชิงวิชาการปฏิบัติวาร์ปเท่ากับการเปลี่ยนสัญญาณภายในระดับความถี่แทนที่จะพึ่งแต่แรงดึงดูดอย่างเดียว ระบบนี้เน้นการเปลี่ยนโค้ดจิต reprogramming ให้ผ่านขีดจำกัดของกาลอวกาศในเชิงสำนึก เพื่อให้การตัดสินใจและการรับรู้เกิดขึ้นเร็วกว่ากระบวนการคิดเชิงเดิมๆของสมอง จี พี ยู ของจิต จิตเป็นเหมือน processor สูง ฝึกให้จิตเป็นตัวประมวลผลภาพความเป็นไปได้ Visual Visualization บวก Tuning เพื่อรับส่งข้อมูลระดับสูงได้ เช่นการเชื่อมต่อข้อมูลสัญญาณจากมิติอื่นๆ ที่มักเรียกว่าภาษาจิตหรือการอัปโหลดความรู้ซึ่งในเชิงปฏิบัติคือชุดเทคนิคการหายใจจูนคลื่นสมาธิและคำฝัง การฝังชิป Gamma Meditation จี พี ยู เทคนิคที่รวม Guided Imagery Intentional Phrase Scripting และการทำซ้ำตามจังหวะคลื่นสมอง เพื่อสร้างโครงสร้างความเชื่อใหม่ที่ทำงานเป็น default โปรแกรมของจิต ทำไมวิธีนี้ต่างออกไปและได้ผล มุมมองวิธีวิชาการบวกปฏิบัติการแทนที่จะรอผลจากแรงดึงดูดที่เป็น passive การฝึกแบบ วาร์ปโค้ชเป็นการ Active Engineering ของสถานะจิตออกแบบค่าเริ่มต้นของระบบใหม่ทำให้เราทำให้การรับรู้และการตอบสนองของชีวิตเปลี่ยนไปในทันทีในระดับของการตั้งค่าพื้นฐานของประสบการณ์ เทคนิคเน้นความเร็วในการรับรู้และตัดสินยิ่งจิตประมวลผลเร็วและแม่นยำเท่าไหร่ความเป็นไปได้ที่เข้ามาจะถูกดึงเข้ามาและยึดมั่นมากขึ้นนี่คือการวาร์ปเชิงปฏิบัติการเปลี่ยนสถานะแล้วโลกจะสอดรับคำเตือนเชิงปฏิบัติและจริยธรรมการฝังชิปทางจิตเป็นงานละเอียดและมีผลกระทบต่อระบบความเชื่อของบุคคลควรฝึกภายใต้การดูแลที่มีจรรยาบรรณและความชำนาญเช่นครูหรือเทรนเนอร์ที่ผ่านการรับรองและต้องเคารพเสรีภาพส่วนบุคคลของผู้เข้าร่วมด้วย โค้ดตัวอย่างยอดคนในในโลกเมทริกซ์ซึ่งจะแปะไว้ที่ด้านหน้าเพื่อให้ได้อ่านรายละเอียด สนใจการวาร์ปโค้ช จี พี ยู ติดต่อได้ที่ มาสเตอร์สถิตธรรมเพ็ญสุข โค้ช วี วี ไอ พี และโค้ชในแบบต่างๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Master Coach เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก